ส.แสงมณี ฝ่ายน้ำเงิน ยอดสยาม ส.สลามทร ครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 13 ครับ ฝ่ายแดงนี่โบวี่ ส.แสงมณีครับน้ำเงินนี่ ยอดสยาม ส.สลามทร พิกัดน้ำหนักคู่นี้ 20 กิโล 2 พัก 2 3 ยกครับ
เพชรเมจิ ลูกพ่อตากนะครับกับลูกนิรันดร์สอสามัคคีนะครับใส่นวมเสร็จแล้วขึ้นมานั่งรอบนประลำได้เลยนะครับ
กรรมการผู้ว่าบนเวทีในคู่นี้เป็นหน้าที่ของแซมสันกระทิงแดงยิมครับ แม่ คุณ หัวหน้าคณะนักมวย นะครับนะหัวหน้าค่ายเขานี่สอนเด็กดี
เก้า
นะไหวครูสวยมาก
กระหลัดสะพานมวยไทย
ครับ
ใส่นวมเสร็จหรือยังครับขึ้นมานั่งรอเลยนะครับ คู่ถัดไปนะครับ
เอาฝ่ายแดง FC ดังไปแล้ว โอ้โห
เก้ากระหลัดมาด่วน
เสียแรงเลยกู
หลบหน่อยเร็วเร็วหลบทางหน่อย
ฮะ เอาขอเสียงหน่อยผมแดง โอ้ก็ยังไม่มีแรงอีกแสดงว่าไม่ได้กินข้าวมานี่ นะโน่นแหละลอกข้าวเปล่าไหมงานนี้ ยกที่หนึ่ง มาเลยเพื่อนเอ๋ยบอกว่า อาวุธมวยไทยที่มีมา เราไม่กลัวอะไร เข้ามากองในแล้วครับ
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงครับพยายามอย่าขึ้นด้านบนนะครับ
มา
เชียร์ด้านล่างนะครับอย่าขึ้นมุมเวทีนะครับ พี่เลี้ยงทั้งสองมุมนะครับขอความร่วมมือด้วยครับ
เข้ามากองในเลยครับตอนนี้
เชียร์ได้เชียร์ได้อย่าขึ้นมุมนะครับ เพราะเราทำการถ่ายทอดไลฟ์สดอยู่นะครับ
ครับ เข้าประกบในแล้ว ตีได้ไหมเมื่อตีไม่ได้อาจารย์จำต้องแยกมา กลางเวที ขวางขวางเข้าไป ตบได้เข้าขวางแล้ว ขวางขวาเจอซ้ายโต้ครับ เอา โอ้โห เสียงเฮเริ่มมาครับ วางซ้ายเตะขวาเข้าไป ประกบใน ทั้งคู่พยายามจะหาจังหวะแล้วครับ
เชียร์ได้อย่าขึ้นมุมนะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะครับบอกหลายครั้งนะครับ
ครับ
ครับตามมารยาทนะครับ ครับทั้งมุมแดงมุมน้ำเงินนะครับ ขอความร่วมมือด้วยครับอย่าขึ้นมุมนะครับ
ต่อยด้วยหมัด1-2เข้าไป วางแข้งแรกเข้าไป มา แม่นี่แค่ยกที่หนึ่งนะครับ หมดยกที่หนึ่ง
ดูที่ไหนหมอปี
ยกที่สอง
ลงด้านล่างนะครับ
อ้าว มาน้ำเงินยกไปลูก มา ยกที่สองแล้วครับ ล็อกในได้ดี
หนูมุมน้ำเงินน่ะลงจากเวทีนะลูก ลงด้านล่างเลย
เวียงไป ประกบใน ตบได้เข่าเขย่าอารมณ์แล้วครับ มาลูกมาลูก เตะซ้ายวางขวา ประกบในตี ถอดมาได้ตีได้ไหมเล่า เอาตีไม่ได้ครับ มาจากนี้ลูกชาย เดี๋ยวไปโดนปลั๊กไฟลูก ไฟฟ้าอันตราย มา มาจากนี้มาจาก ประกบในได้ไหม เอาตี เตะตัดครับตี ตี เอาน้ำเงินว่าไงลูกน้ำเงิน ขยับกระโยกเตะเข้ามา เอาแทงเข่า มา หมดยก ที่ เฮ้ยไอพี่เลี้ยงน้ำเงินมึงทำไมไม่เป่าหูด้วยล่ะ
นี่
เอาเสียงทางฝ่ายโน้นบอกหมดแล้วอ่ะ
ครับ
ยกที่สามยกสุดท้าย มา เข้ามาครับ ประกบใน โอ้โหแทงสปีดเลยเว้ยวางซ้ายเข้าไป ประกบ ตบด้วยเข่ายกขัด มันมีครบอยู่ในตัวมันเนี่ย จับได้พลิกได้ครับประกบใน เตะตัดเข้าไป กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันครับ วางซ้ายเข้าไป ตบด้วยเข่าขวาคืนเข้าไป ปีชาติกองหลวงครับ
เชียร์ได้เชียร์ได้อย่าขึ้นมุม
ไม่ยอมง่ายๆครับ เป็นอย่างนั้น แล้ว ทั้งคู่ยังคงลบลันพันดูกันครับ เข้าประตู อัดเข้าไป หมดยก ที่สามยกสุดท้ายครับ
เหรอ ใครที่ขึ้นไปบนเก้าอี้แล้วเล่นมวยครับถ้าหักผมเก็บตัวละ500นะครับ
ครับ
ใครไม่ให้โดน พูดดีๆไม่เชื่อกันก็เก้าอี้ผม
นะช่วยกันด้วยนะครับเพราะว่าเก้าอี้นี่มัน
เก้าอี้ยืมเข้ามานะครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องเสียใจนะน้ำเงิน
มวยก็ให้ดูฟรีแล้วนะครับ
ครับ
ช่วยกันหน่อยนะครับ หากผมเก็บ500